พี่งงทำไมวันนี้คนน้อยจัง ก็ว่าผมปกติมันต้องมีคน อ๋อ ของใครอะครับ อ๋อสั่งไว้ เฮ้ย มีหูใช่ไหม อ๋อ เฮ้ยมองอะไรเนี่ย นะ อันนี้อะ จะมานั่งด้วยกันสิจ๊ะ
กินเก้าอี้นั่งสูงดิ
ดูดิฮะ
อะไร
มีหมวกอะ
อะไรวะ เฮ้ย
เออเท่เลย เหมือนตัวอะไรสักอย่างเลย
ไม่ใส่น้ำเชื่อม
เออเออเธอนี่บอกไว้ก็คุยเพลินตลอด มันไม่ได้สวย อ่ะเฮ้ย
เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สด TikTok
เหรอ วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยว โอ้แล้วค่ะ เอามา ข้างในไหน ขึ้นมันยืด จะไรอ่ะ ไงก็อุ้ย ไงก็วางไว้กับเตี๋ยวนะ
กระเป๋าแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้มันลบออกยังไงไม่รู้
ก็ลองกดเลย กดค้าง น่ะ
นี่เหรอ อันนี้อะไร
แปล
อันเนี้ย ยกเลิก
ยกเลิก
อ่านไหม
ตอบกลับไม่ได้
อ่า มันต้องเอาออกตรงไหนสักแห่ง
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวเช้า หิวมาก
ใช่ เนี่ยเธอสวัสดีคนดูเลย
สวัสดีค่ะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยว หิวมากทุกคน
ตอนเช้าเธอหิวจัดต้องไปกินไอ้นี่นะ
กิน กินอะไรว่า อะไรอ่ะ
อะไรสักอย่าง
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
แล้วก็
ไส้มันม่วง
อะไรโรเซ่เหรอ
ใช่
สงสัยมันไม่แจ้งเตือนทุกคนมั้งของเรา เรา
เออ
ไม่ใช่ เราโพสต์โพสต์วิดีโอแล้วก็ลบวิดีโอ
ทำไมอ่ะ
หลายอัน มันก็เลยกลายเป็นปิดกั้น
เออ นี่มาแล้ว
อ๋อ สวัสดีค่ะนึกว่า
ไม่หรอ
เอ้ย ทำไมรูปเหมือนน้องหญิงเลย ใส่หมวกเหมือนน้องหญิงเลย ชื่ออะไรอ่ะ ภาษาอังกฤษ เนี่ย
วินดาใช่
เหรอ สวัสดีค่ะ ลินดาหรือวินดา
ลิน
ลินดา
เออ L I N ลินดา
สวัสดีค่ะ พี่ลินดา ทำไมมีหมวกเหมือนน้องหญิงเลยอ่ะ พูดเล่นพูดเล่น สวัสดีนะคะ ทุกคน มากิน
แต่เธอก้มไอ้นั่นมันโดน
อะไรอ่ะ
หมวกมันโดน
ก็เรื่องหมอกของแกสิ
อ่า
ของใครอ่ะ
อ๋อของพี่เหรอ
สวัสดีจ้า ผู้ควบคุมหนึ่ง มากินข้าวเช้าค่ะทุกคน กินข้าวเช้า
เออหิว อ้าวลืมป้อน
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
เหรอ
ไม่อยากกิน
ไม่หิวอ่ะ
ไม่กิน
อ่ะเดี๋ยวเอาป้อนให้
ไม่เอา
เดี๋ยว
ทักทายได้นะคะพี่ลินดา
ได้ป้อนมา
สงสัย ติ๊กต็อก ปิดกั้น เอ่อโพสต์คลิปไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ ลบคลิปออกอะ ประมาณสามคลิปอะ โพสต์ โพสต์ออกไอ้โพสต์ นี่ไง อะไรมา
แสดงว่าคน โอ้โหดูดิหายไปหมดเลยเธอ
ทักทายได้นะพี่ลินดา ก็เขาวางของไว้แล้วตัวเองไม่โอนให้
เอ้าก็คือหมู่ใจเย็นไม่ได้เหรอ
อ้าว
อืม
ขนาดตัวเองของไม่มายังไม่โอนตังค์ให้เขาเลย
ไม่ก็ต้องบอกให้เขาใจเย็น
ต้องคิดกับตังค์
มันให้เขารู้ว่าว่าเชียร์อย่างงี้เชียร์ยังไม่โอนอ่ะ
อ้าว
ก็ต้องให้เขารู้ว่าเออใจเย็นวางของไว้เดี๋ยวเราโอนให้
อ้าว ของเราค้างอยู่คนเดียว
ไม่เราเขาไม่คิดอะว่า วางของไว้เราอาจจะยังไม่อยู่ตรงนั้นก็ได้ เออ เราอาจจะอยู่ข้างนอกทำภารกิจอื่นก็ได้
ก็เชียร์บอกเชียร์จะโอนไง
เมื่อกี้ เขาโทรมาตัด ไร คนดูหายไปเลยทุกคนเมื่อกี้มีตั้งสิบสี่คน
ของเรา <laughs> ค้างอยู่ตรงเนี้ย
เออเออ
มันค้าง
หายอยู่หนึ่งคน
มันค้างอยู่เนี่ย
อ่า
โทรศัพท์ค้าง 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 วันนี้จะกินเนื้อ
อืมอร่อยมากเลย สั่งเธอยังไม่ได้อีกเหรอ สั่งอะไรไป
สั่งเนื้อ
เขาลืมป่ะ
ไม่ลืม เขาไปซื้อข้าว
เหรอ ซื้ออะไรพี่โอปอ อืม อร่อยมาก
แต่วันนี้กับข้าวร้านนี้ไม่น่ากิน วันนี้มันลงใส่หมดแล้วไอ้ที่น่ากิน
อ๋ออืมไม่น่ากิน อันนั้นอ่ะ
หมดแล้วมั้งที่น่ากินอ่ะเพราะว่าพ่อบอกเขาขายตั้งแต่แปดโมงเช้า
แสดงว่าคนชอบอยู่ว่า ใส่นี่คนเดียวเลย
มันค้างอ่ะ
รวบหยุดแล้วก็ไอ้นี่ไง กะเพราเนื้อเขามีด้วยเหรอ เย่มาแล้ว
ดีไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ร้านหุงข้าวไม่ทัน
คุณค่ะ
นี่ให้ทุกคนดู อันนี้คือกะเพราเนื้อเหรอ
ไม่ใช่ผัดฉ่า
คืออะไร ผัดกะเพราผัดเนื้อ
ผัดฉ่า
ผัดชาเนื้อปะ
เออ
หรือว่าอ๋อเป็นเนื้ออะไรวัวเหรอ
เนื้ออะไรก็กิน
เนื้อวัวสับอะเหรอ ใช่ปะ เออแล้วเธอสั่งยังไงอะผัดกะเพราผัดชา
กะเพราก็กะเพราผัดฉ่าก็ผัดฉ่าที่มันจะกะเพราผัดฉ่าได้ยัง
อ้าวก็นั่นไงมันมีกะเพรา เออต่อไปสั่งอย่างนี้บ้างดีกว่าได้เยอะดีเว้ย
กินผัดฉ่าแล้ว
กินข้าวด้วยกันทุกคน
ทะเลเขาหมดตอนแรกจะเอาทะเล
เออ
มันอัดยังไงวะ
อะไรเหรอ
อัดหน้าจอ
ไหน เออนั่นแหละ
กดตรงไหน
นั่นอ่ะ กดสีแดง ค่ะ
วิดีโอไม่ไปอัดหน้าจอ
พี่ไม้พี่ไม้ โอ้ย เธอลองชิมของเธอได้ไหม มันเป็นเนื้อเหรอ เออ อืม เนื้อมันจะนี่แข็งแล้ว สวัสดีครับทุกคน ถ้ากินกะเพราเนื้อจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เดี๋ยวไปเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเหรอ เออยังไม่ได้กินน้ำเปล่า จอดแล้ว ทานไม่ได้กินเนื้อมานานมากแล้ว โอเค ทุกคนเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย ขอให้พลังจงสถิตอยู่กับท่านทุกคน May power be with you
ไม่ได้คำนี้มาจาก
เออว่างั้นแล้วกัน